สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาละครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่านางพญาปีศาจนะครับไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไง แล้วก็เหมาตู้กี่คูปองวันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 เมษายนนะครับก็ราวๆ 3 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมาดูกันเลยว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวกดเข้าไปแล้วนะมันจะให้คุณเลือกหนึ่ง skin จากในกิจกรรมนี้นะครับคุณก็ทำการเลือกไปนะครับเสร็จแล้วนะมันจะเป็นตารางช่องแบบนี้เลยนั่นเองนะครับโดยของรางวัลที่เราเลือกนะครับจะออกมานะครับในครั้งที่ 12 นั่นเองนะครับส่วน สมมติคุณสุ่มครบ10 ครั้งเนี่ยคุณจะได้เป็นเลือกหนึ่ง skin นะครับได้แก่ skin ของเตียวเซียนกับ skin ของเซฟิสนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าพี่ครับเหมาตู้กี่คูปองครับพี่นะครับตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า skin นี้เนี่ยเคยมาเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งราคาเหมาตู้ตอนนั้นเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สุ่มแล้วก็มีการบอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองกันบ้างนะครับเป็นรูปแบบของการเปิดฝั่งซ้ายเพื่อเปิดกล่องฝั่งขวานั่นเองนะครับแล้วก็มีบอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองและรอบนั้นเนี่ยหมดไปมา 1,500 คูปองสำหรับการเหมาตู้นะครับฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยผมก็คิดว่าราคามันก็ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 คูปองแน่นอนนั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวกี่คูปองเดี๋ยวผมปักคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย ผมทักถามไปแล้วในเพจ Garena RoV นั่นเองนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะตอนนี้เนี่ยรอตอบนะผมเนี่ยปักเลยนะครับผมปักเลยนะปักจริง นะครับรอคนมาตอบแค่นั้นเองนะครับผม เขาไม่ตอบปะ เราเหมา 1,595 คูปองนะครับป้า เอาเรื่องนะประมาณนี้ทุกคนนะเขาบอกว่าเหมา 1,595 คูปองนะเหมือนที่ผมคิดเลยนะว่าประมาณนี้นั่นเองนะครับเพิ่งตอบเมื่อกี้นี้เลยนะครับประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย นะฮะวันนี้มาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วเราจบกันมานะผมทำคลิปล่าสุดอ่านคอมเมนต์ล่าสุดคลิปไหนวะสวยละ อ๋อนี่อ่านแล้วโอเค หลายคลิปมากนะครับผมสวัสดีคุณNeed not to know สวัสดีคุณอาเต๋อนะพี่ต้องสุ่มให้ดูนะครับว่าคุ้มไหม แล้วคือมีคนเห็นด้วย6คนปาดมันสร้างม็อบปะเนี่ยสวัสดีคุณ Need not to know นะผมเสียดายต้องเปิด5ครั้งผมมีทั้งคู่เลยนะครับสวัสดีคุณ Need not to know นะครับผม skin แบบดวงตามีสีเหลืองในตาด้วยนะดุนะเนี่ยสวัสดีคุณคิโรคุงนะสนใจเปล่า skin นี้ ตอนนี้คุณคิโรคุงมีสิทธิ์ที่จะรับ Valor Pass นะครับนี่หลัง100ดวงแล้วคุณ Need not to know นะครับใครดูจบอย่าลืมพิมพ์35ด้วยนะคะพี่ลืมบอกขอโทษครับผมสวัสดีน้องตะวันด้วยนะครับวันนี้น้องตะวันลง story เหรอแหม ไม่ธรรมดา <laughs> สวัสดีนะครับโอ๊ตด้วยครับผมนี่น้องโอ๊ต100ใจละสวัสดีคุณอาร์เทเรียด้วยครับผมคุณอาร์เทเรีย484ใจนะสวัสดีคุณทายสกายด้วยคุณทายสกาย252ใจนะครับม้ามืดจริงครับผมสวัสดีคุณซินเอนิโอด้วยผม526ใจนะฮะ ร้อนแบบร้องใช่นะขนาดผมอยู่ในห้องยังร้อนเลยทุกคนร้อนมากเวอร์ นะครับมาดูกันเลยว่ามีคลิปเวเลสด้วยว่าโอ้กำอะไรนี่เราไปแล้วขอสนุกโชคดีนะไม่อยู่ในเราไม่อยู่แล้วบายไปไหนอะเฮ้ย สวัสดีคุณตะวันเนี่ยคุณกดไลค์2ทีเลยนะขนาดเพจปิงก็ยังโหดสวัสดีคุณนิรัตโนนะผมชมกันเกินไปนะมูลาดนะครับโคตรกระจอกเลยเอ้าด่าตัวเองทำไมสวัสดีเขาโอ๊ตด้วยผมสวัสดีคุณกิโลคุงนะปกไว้ตรงกับคลิปนะครับพี่เห็นทำดีมากสวัสดีคุณ อาเต๋อด้วยนะผมนี่อาเต๋อสร้างม็อบเอาฉายาใหม่ไปอาเต๋อสร้างม็อบ จับอะไรก็โหดไปหมดโอ้โหนี่ตัว นี่เขาเรียกว่าตัวชงนะครับผมสวัสดีคุณนอตนี่ทโนอยากได้แบบพีคๆหน่อยแบบยืนแอคแล้วโดนสวนจบบ้านนะสวัสดีอาเต๋อด้วยผมสวัสดีครับโอ๊ตด้วยนะผมโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจบนะครับถ้าใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า37สำหรับคลิปวิดีโอนี้ละกันนะครับไปเจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย หลอนละหลอน